ฮะ บูธบูธบูธ เขาถามว่าชื่ออะไรล่ะฮะ หน้าคล้ายณเดชน์ครับแต่ว่าผมชื่อเตวิชครับ อย่าเข้าใจผิดนะฮะ อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเฮ้ยหมากปริญหรือเปล่า อย่า ไม่ใช่นะครับผมชื่อเตวิชเมื่อกี้คนเดินผ่านไปเห็นปากอยู่ ปัจจัยนะครับ เขาไม่บ้าอย่างนี้นะฮะ เขาปกติดีแต่ผมออกแนวไม่เต็ม <laughs> สักเท่าไหร่นะครับ เอาละช่วงเวลาของไอเตในงาน Paradise Park Royal Project 2024 วันนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ดีใจมากๆ ช่วงนี้ผมทำงานค่อนข้างหนักมากๆ แล้วก็การมางานวันนี้ผมแทบไม่ได้พักผ่อนเลย แล้วก็พอมาถึงแล้วเจอพลังงานดีๆ จากทุกคนทำให้ผมแบบผมมีกำลังใจ มากๆ ขอบคุณมากๆจากใจที่ตั้งใจมาหากันวันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณพาราไดซ์พาร์คด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสไอเตวิชญ์ได้ อาจจะบอกว่ามาสร้างความสนุกสนานครึ่งหนึ่ง แต่อีกครึ่งหนึ่งเป็นสร้างความวุ่นวายนะฮะต้องขอบคุณมากๆนะครับ เพลงสุดท้ายนี้เป็นเพลงที่ผมตั้งใจ แทบจะทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงนี้ แล้วมันจะเป็นเพลงที่ มันอาจจะเป็นเพลงสุดท้ายของโชว์นี้วันนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเพลงที่ทำให้ผมเอง และผมเชื่อว่าทุกๆคนเองด้วย จะมีพลังงานและมีกำลังใจดีๆ ในทุกครั้งที่เรามาหากัน เราจะเป็นรางวัลให้กันและกันนะครับ มาช่วยเตร้องเพลงนี้ไปด้วยกันครับผมมา อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคืนลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอคลานถอยไปฉันคงเกิดฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็น ดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ สวัสดีบัตร 5,000 ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ รอบสุดท้ายช่วยกันร้องดังๆหน่อยนะครับผม บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอพลาดถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบโยนใจให้เธอหายร้าวรานจะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างพลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้ยามบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแต่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้ เธอ ขอบคุณครั
สวดสวดค่ะสวดสวด
บ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ